นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะนาปะทายี ละภะเตมะนาปัง อัคคสะคาตาละภะเต ปุณคันติ ณบัดนี้ จะรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในอัคคทานกถา เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา อนุโมทนา ในงานทอดกฐินในวันนี้ ซึ่งมีเจ้าภาพ ผู้ใจบุญใจกุศล ก็คือครอบครัว คุณแม่เพมพ่อวิชัย ศรีสุริยชัย ได้เป็นเจ้าภาพหลักในวันนี้ การทอดกฐิน เป็นการสร้างบุญสร้างกุศล ที่ไม่ได้มีบ่อยครั้ง ในรอบ1 ปี เรามีบุญกฐิน1 เดือนด้วยกัน คือหลังจากที่พระสงฆ์ได้ออกพรรษา ซึ่งท่านได้อยู่จำพรรษาช่วง3 เดือน ออกพรรษาแล้วพระพุทธเจ้า ได้บัญญัติได้อนุญาต ให้พระสงฆ์รับกฐิน เรื่องของกฐินเป็นเรื่องของพระธรรมวินัย ญาติโยมก็มีส่วนเกี่ยวข้อง ในพระธรรมวินัยนี้ด้วย เมื่อการทอดกฐิน1 ปีเรามีการทอด1 เดือนด้วยกันช่วงเวลา1 เดือน เรียกว่าต้องเตรียมการใช้เวลานานมาก บางวัดนี่ต้องจองกฐินกันถึง 10-20 ปี กว่าจะได้ทอดกว่าจะถึงคิว การทอดกฐิน ถ้าจะให้ดี ต้องเตรียมจิต เตรียมใจให้พร้อม3 วาระด้วยกัน ซึ่งวันนี้ท่านเจ้าภาพก็ได้เตรียมมาแล้ว เรียกว่าเตรียมใจให้พร้อมในการที่จะทอดกฐิน บางท่านก็เดินทางมาไกล เดินทางมาจากเมืองเหนือ ก็คืออุดรธานี เดินทางมาไกล เตรียมตัวมาไกลเตรียมตัวมาแต่บ้านใช้เวลา เป็นปี ต้องเตรียมใจให้พร้อม3 วาระด้วยกัน3 วาระที่ว่านั้นก็คือ1เตรียมใจก่อนที่จะทอดกฐิน หมายความว่า โยมก็ได้เตรียมมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ การจัดงาน หรือว่าการมาแจ้งความประสงค์ ที่จะขอจองเป็นเจ้าภาพกฐินในปีนี้ เรียกว่าเตรียมใจก่อนที่จะทอดกฐิน ภาษาพระเรียกว่าปุพพเจตนา คือการตั้งใจ ก่อนที่จะทำบุญ เจตนาก่อนที่จะทำบุญ อย่างแรก อย่างที่สองเรียกว่า มุญจนะเจตนา หมายความว่าเจตนาในขณะที่ทำบุญ ในขณะที่ทอดกฐิน ในช่วงของการประกอบพิธี จิตใจก็แช่มชื่นเบิกบาน เกิดศรัทธาปสาทะ ความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ยิ่งการได้นิมนต์พระให้แสดงพระธรรมเทศนา ก็เพื่อการเกิดศรัทธาปสาทะในธรรมะ ในทานที่ตนเองนั้นได้ทำ เรียกว่ามุญจนะเจตนา เจตนาหลังเจตนาในขณะที่ทำบุญ อย่างที่สอง อย่างที่สาม เรียกว่าอปราปรเจตนา เจ